น้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ NokBan Channel วันนี้จะนำทุกท่านมารับฟังในหัวข้อ ธรรมสามข้อนี้แม้ตายก็พ้นนรก หลวงพ่อฤาษีลิงดำแนะวิธีหนีนรกสำหรับผู้มีเวลาน้อย ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ วิธีหนีนรกสำหรับผู้ที่มีเวลาน้อย คำสอนหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ท่านสาธุชนที่มีเวลาน้อย เพราะต้องประกอบอาชีพ หาเวลาไปนั่งกรรมฐานก็ทำได้ยาก เพราะเวลาว่างมีน้อย ก็ให้ทำตามนี้จะมีผลสมบูรณ์แน่นอน และไม่เสียเวลาประกอบการงาน ตายแล้วรับรองไม่ลงนรกแน่ หนึ่ง เจริญพุทธานุสติแบบง่ายๆ ให้จัดของบูชาพระพุทธรูปทุกวัน ที่ท่านเรียกว่าถวายข้าวพระพุทธรูป ของที่ถวายก็เอาอาหารเท่าที่มีอยู่ หรือผลไม้ที่หาได้ง่าย เวลาเช้าหรือตอนสายก็ได้ นำของที่หาได้ถวายพระพุทธรูปที่บ้าน ทำเป็นประจำทุกวัน เวลาถวายคิดในใจหรือว่าออกเสียงก็ได้ ดังนี้ ข้าพระพุทธเจ้าขอถวายข้าวแกงและน้ำแด่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อเป็นการบูชาพระคุณ ขอผลบุญนี้จงเป็นปัจจัยให้ข้าพระพุทธเจ้าได้เข้าสู่พระนิพพานในชาติปัจจุบันนี้เถิด เวลาถวายให้ตั้งใจดูภาพพระพุทธรูปด้วยความเคารพและจดจำรูปของท่านไว้ ตั้งใจทำอย่างนี้ทุกวัน อารมณ์ใจจะมีความคิดถึงและห่วงใยในพระพุทธรูป จะคิดเสมอว่าวันนี้เรามีของอย่างนี้ถวายท่าน วันพรุ่งนี้เราจะหาอะไรถวายท่าน การทำและคิดอย่างนี้เป็นปกติ ไม่จำเป็นต้องคิดทุกวัน เมื่อจิตมีอารมณ์ว่างจากงานอื่น จิตจะคิดขึ้นมาเอง และเราก็ห่วงการถวายของแก่ท่านทุกวัน ทำอย่างนี้จนมีอารมณ์ชิน ถึงเวลาต้องหาของเท่าที่จะพึงหาได้ถวายท่าน อารมณ์ใจอย่างนี้ท่านเรียกว่ามีฌานในพุทธานุสติกรรมฐาน เป็นมหาบุญกุศลใหญ่ ตายเมื่อไหร่ไปสวรรค์เมื่อนั้น สอง เจริญธรรมานุสติแบบง่ายๆ ตั้งใจบูชาพระและสวดมนต์เป็นประจำ จะวันละหนึ่งหรือสองครั้ง หรือกี่ครั้งก็ได้ กำหนดเวลาไว้ ถ้าถึงเวลานั้นต้องบูชาพระและสวดมนต์ การสวดมนต์ไม่ต้องสวดมาก ขอให้สวดตามที่จะพึงทำได้ เช่น อิติปิโส เป็นต้น เท่านี้ก็มีบุญเหลือหลายแล้ว เพราะบทอิติปิโส พรรณนาความดีของพระพุทธเจ้า พระธรรม พระอริยสงฆ์ครบถ้วน หรือถ้าสวดมนต์ไม่ได้เลย ก็บูชาแบบสั้นๆ แต่มีครบถ้วน เช่น ตั้งนะโมสามจบ แล้วว่า พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ แปลเป็นภาษาไทยว่า ข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง ขอถึงพระธรรมเป็นที่พึ่ง ขอถึงพระอริยสงฆ์เป็นที่พึ่ง เพียงเท่านี้ก็ดีมีอานิสงส์มากมาย เวลาบูชาตั้งใจจำภาพพระพุทธรูป แล้วตั้งใจว่าตามที่กล่าวมาแล้ว ทำให้ชิน จะทำเวลาไหนก็ได้ ถ้าเหนื่อยหรืออ่อนเพลียมาก นั่งบูชาไม่ไหว นอนยกมือไหว้ แล้วตั้งใจ คิดตามที่กล่าวมาแล้ว ถ้าอยู่ในระหว่างการเดินทาง เมื่อถึงเวลาบูชาพระ ก็คิดในใจตามที่ปฏิบัติมา ถ้าทำอย่างนี้เป็นอารมณ์ชิน ถึงเวลาถ้าไม่ได้ทำไม่สบายใจ หรือถ้ามีเทปบันทึกเสียงธรรม เวลานอนฟังเสียงธรรมที่ชอบใจ หรือบันทึกเสียงพระสวดมนต์ไว้ ตั้งใจฟังก่อนหลับเป็นปกติ อารมณ์ใจขนาดนี้ท่านว่ามีฌานในธรรมานุสติกรรมฐาน บุญใหญ่มาก ตายแล้วลงนรกไม่ได้ เกิดใหม่เป็นคนฉลาด เพราะมีปัญญามาก สาม เจริญสังขานุสติแบบง่ายๆ หลวงพ่อปานวัดบางนมโค อำเภอเสนา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ท่านสอนไว้แล้ว พร้อมกับจาคานุสติกรรมฐาน และทานบารมี ท่านให้ทำดังนี้ เมื่อถึงเวลากลางคืน ท่านให้สวดคาถาวิรัทโยหนึ่งจบ พร้อมกับเอาข้าวสารหรือข้าวเปลือกหนึ่งจอก หรือถ้วยเล็กๆก็ได้ ใส่อะไรก็ได้ เพื่อเก็บไว้ถวายพระ เมื่อรวบรวมได้มากพอควร คาถาวิรัทโยนี้เป็นคาถามหาลาภ ทำให้หากินคล่อง กำจัดความยากจนเข็ญใจ ถ้าทำจนชิน กำลังใจทรงตัว ที่เรียกว่าเป็นสมาธิ จะมีความเป็นอยู่ดีมาก หรือตอนเช้า ถ้ามีเวลามากพอ มีพระมาบิณฑบาต ให้ใส่บาตรตามกำลังที่จะใส่ได้เป็นประจำ ก่อนใส่บาตรให้ว่าคาถาวิรัทโยหนึ่งจบ ที่ท่านให้ทำอย่างนี้ ท่านบอกว่าเพื่อให้มีการหาเลี้ยงชีพคล่องตัว ไม่ยากจนเข็ญใจ แต่เนื้อแท้แล้วผลมีตามนั้นแน่ ผลการแนะนำของท่าน นอกจากจะมีผลในการคล่องตัวในการครองชีพแล้ว ก็เป็นสังขานุสติกรรมฐานโดยตรง เพราะจะคิดถึงแต่พระสงฆ์เป็นปกติ จะคิดถึงการถวายของพระเป็นจาคานุสติกรรมฐาน จะใช้ข้าวหรือไม่มีข้าว ใช้เงินแทนก็ได้ จะใส่ด้วยเงินมากน้อย สุดแล้วแต่จะพึงมี ถ้าบังเอิญวันไหนไม่มีเงิน จะใช้เป็นผลไม้หรืออะไรแทนก็ได้ ที่บริโภคได้ หรือใช้ประโยชน์ได้ เพื่อเอาไว้ถวายพระแทนเงินหรือข้าว เมื่อจัดไว้เพื่อถวายแล้ว ตอนนี้เป็นทานบารมี ทานบารมีเป็นปัจจัยให้มีลาภมาก หากบางท่านมีฐานะไม่สะดวก ในการจัดหาข้าวหรือเงินใส่บาตรประจำวัน ให้ปลูกพริก มะเขือ หรือฟักแฟง แตง น้ำเต้า หรืออะไรที่กินได้ สักต้นหรือสองต้น คิดในใจและตั้งใจแน่วแน่ว่า ถ้ามีผลขึ้นมาเมื่อไร ผลจากการปลูกนี้เราจะเอาไปถวายพระเพื่อทำเป็นอาหาร เราจะไม่บริโภคเอง ทุกวันนี้เรารดน้ำพรวนดิน หรือเห็นพืชต้นนั้น เราก็คิดว่าต้นนี้ผลเราจะถวายพระ ความรู้สึกประจำวันอย่างนี้ ท่านเรียกว่า สังขานุสติกรรมฐาน ถ้าคิดทุกวันเมื่อถึงเวลาจะทำ หรือคิดเตรียมจะทำเป็นประจำทุกวัน ท่านถือว่าเป็นฌานในสังขานุสติกรรมฐาน คำว่าอนุสติไม่ได้แปลว่านั่งสมาธิ ท่านแปลว่าตามนึกถึง จะนึกถึงด้วยจริยาอย่างไรก็ตาม ก็ถือว่านึกถึงเหมือนกัน ถ้านึกถึงเป็นประจำ เมื่อถึงเวลาก็ถือว่าเป็นฌาน ถ้าทรงกำลังนึกถึงพระไตรสรณคมอย่างนี้เป็นประจำ จะหนีนรกได้ชาตินี้แน่นอน แต่ไม่รับรองว่าจะหนีนรกได้ทุกชาติตลอดไป เพราะกำลังใจที่ทรงความดีเพื่อหนีนรกตลอดกาล ท่านยังทำไม่ครบ ถ้าจะหนีนรกให้ครบทุกชาติ จะเกิดอีกกี่ชาติก็ไม่ยอมลงนรก บาปเก่าที่ทำมาแล้ว ก็ไม่มีอำนาจที่จะดึงลงนรกได้อีก ต้องเพิ่มศีลห้าและกรรมบทสิบให้ครบถ้วนในอารมณ์ใจ และปฏิบัติได้ครบสมบูรณ์ ขอพูดย้ำสั้นๆว่า คติของบุคคลที่จะหนีนรกได้มีสามอย่างด้วยกัน คือ หนึ่ง มีความรู้สึกตามความเป็นจริงว่า การเกิดมาคราวนี้ในที่สุดเราก็ต้องตาย แต่ถ้าว่าความตายมีเวลาที่แน่นอนไม่ได้ หาไม่ได้แน่นอน อย่าคิดว่าแก่แล้วตาย มันก็ไม่แน่ อาจจะตายเสียวันนี้เลยก็ได้ ไม่ประมาทในการทำความดี ตั้งใจว่าคราวนี้ไม่ขอไปอบายภูมิทั้งสี่แน่ จุดที่จะไปมีจุดเดียว คือพระนิพพาน ตั้งตรงไว้เลย หลังจากนั้นก็ยึดพระพุทธเจ้า พระธรรม พระอริยสงฆ์เป็นที่พึ่ง คือยอมรับนับถือด้วยความจริงใจ แล้วหลังจากนั้นอีกที่หนึ่งก็ย้อนเข้ามาด้านความดี ก็คือมีศีลห้าเป็นปกติ ถ้าปฏิบัติได้อย่างนี้ สมเด็จพระมหามุนี คือพระพุทธเจ้าตรัสว่าทุกคนหนีนรกได้แน่ แต่ก็ต้องระมัดระวังอารมณ์ คำว่าอารมณ์ อย่าปล่อยให้อารมณ์ที่ไม่ดีเข้ามาเกี่ยวข้อง และความกังวลนิดหน่อยในเรื่องของความไม่ดี อย่าให้มีในใจ อย่างตัวอย่างที่กล่าวมาแล้ว ท่านไม่ได้ปรามาสพระไตรสรณคม ท่านไม่ได้ละเมิดศีล แต่ว่าต้องไปอบายภูมิ เพราะจิตมีอารมณ์กลุ้มและหลงผิด ข้อนี้ก็ไม่ขอพูดย้อน เพราะว่าจะเป็นเรื่องที่เบื่อหน่ายของบรรดาท่านพุทธบริษัท คนนี่แปลว่ายุ่ง คือไม่ยอมรับนับถือใครจริงๆ ไม่ยอมปฏิบัติในด้านของความดีจริงจัง อย่างที่จะรักษาศีล ก็รักษาไม่จริง ทำเป็นศีลหัวเต่า ผลุบเข้าผลุบออก รักษาบ้าง ไม่รักษาบ้าง สิกขาบทแค่ห้าประการ ก็ถือว่าอย่างนั้นจำเป็น อย่างนี้จำเป็นแก่สังคม ถ้าปฏิบัติตามศีล ก็ขาดสังคม คนในสังคมนั้นไม่คบหาสมาคม อย่างนี้เขาเรียกว่าคน สำหรับมนุษย์ แปลว่าใจสูง คนที่แปลว่ายุ่ง ถ้าปฏิบัติในศีลในธรรมไม่ได้ ก็แปลว่ายุ่ง สำหรับมนุษย์ แปลว่าใจสูง คนที่มีใจสูง คือมีกรรมบทสิบประการ ครบถ้วน คือมีทั้งศีล ทั้งธรรมครบถ้วน ทางกายไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดในกาม ทางวาจาไม่พูดปด ไม่พูดส่อเสียด และไม่พูดคำหยาบ ไม่พูดจาเหลวไหล ไร้ประโยชน์ ไม่คิดจองล้างจองผลาญใคร มีความเห็นตรงตามความจริง ยอมรับนับถือความจริง ที่เป็นเหตุบันดาลให้มีความสุข อารมณ์อย่างนี้ท่านเรียกว่ามนุษย์ ท่านทั้งหลายจงคิดถึงความตายอยู่เสมอ ไม่ประมาทในชีวิต คิดว่าความตายเป็นของเที่ยง ท่านทั้งหลายอย่าประมาทในชีวิต คิดว่าเราจะตายวันนี้ไว้เสมอ หลังจากนั้นก็สร้างความดี คือยอมรับนับถือพระพุทธเจ้า พระธรรม พระอริยสงฆ์ ด้วยความเต็มใจ ไม่สงสัยในความดีของท่านต่อไป ก็ทรงศีลห้าให้บริสุทธิ์ อย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัท พระพุทธเจ้าตรัสว่าเป็นการหนีนรกได้อย่างดีมาก และว่าจงอย่าปล่อยอารมณ์ใจให้ตกอยู่ในด้านของความต่ำ ต้องดึงใจไว้ในด้านของความดี นั่นคือฝึกสมาธิจิตและปัญญา นี่คือเรื่องราวดีๆที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆมาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันค่ะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ